อัลฟัลฟาจัดเป็นพืชตระกูลถั่วที่มีฝัก เป็นพืชพื้นเมืองของเอเชียตะวันตก อัลฟัลฟามีระบบรากที่มหัศจรรย์มาก ในบางพื้นที่รากของอัลฟัลฟาสามารถชอนไชลงไปได้ลึกถึง 130 ฟุต จึงมีประสิทธิภาพในการดูดซึมธาตุอาหารได้มากกว่า และบริสุทธิ์กว่าพืชชนิดอื่นๆ ชาวอาหรับโบราณรู้จักใช้ประโยชน์จากอัลฟัลฟามามากกว่า 2,000 ปีแล้วนำไปใช้เป็นพืชเลี้ยงสัตว์เพื่อเพิ่มความเร็วและความแข็งแรงให้กับม้า ยังใช้ใบตากแห้งชงเป็นชาดื่ม ด้วยคุณค่าทางอาหารที่มากมาย ชาวอาหรับจึงได้ขนานนามอัลฟัลฟาให้เป็นราชาแห่งอาหารทั้งมวล สารประกอบที่อยู่ในอัลฟัลฟาด้วยระบบรากที่มีประสิทธิภาพในการดูดซึมธาตุอาหารมากกว่าพืชชนิดใด ๆ เป็นผลให้อัลฟัลฟาเป็นพืชที่มีส่วนประกอบของสารอาหารต่างๆ มากมาย มีกรดอะมิโนจำเป็นต่อร่างกายถึง 8 ชนิด ซึ่งเป็นกรดอะมิโนที่ร่างกายไม่สามารถสร้างขึ้นเองได้ แต่จำเป็นที่จะต้องมีเพื่อประโยชน์ในการสร้างเซลล์ใหม่ อีกทั้งอัลฟัลฟายังมีวิตามินอีกมากมายหลายชนิดรวมกัน มีเอนไซม์หลักอีก 8 ชนิด ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมอัลฟัลฟาเป็นอาหารเสริมสกัดจากผงอัลฟัลฟาซึ่งเป็นพืชตระกูลถั่วที่มีกรดอะมิโนธรรมชาติที่จำเป็นต่อร่างกายถึง 8 ชนิด สรรพคุณของอัลฟัลฟา อัลฟัลฟามีสารเบต้าแคโรทีน ต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยเสริมสร้างและซ่อมแซมเซลล์ต่างๆในร่างกาย ช่วยขับสารพิษในร่างกาย ทำให้ร่างกายมีภูมิต้านทานที่ดีขึ้น ร่างกายเอาไว้หาเงิน ถ้าวันใดมันพัง นอกจากคุณจะไม่ได้เงินแล้ว คุณยังจะต้องเสียเงินอีกด้วย เพราะฉะนั้นอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ